นี่เรามาฉลองวันวาเลนไทน์
ขอบคุณค่ะที่จองห้องดีๆไว้หนูนะคะ
อาเดอาเบอาโบอาเดกาโบกาโบกาโบ
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฉลองวันวาเลนไทน์ที่อมรีพัทยา สวัสดีค่ะ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
เจอพี่ลิงด้วยนะคะ เมื่อกี้นี่คือห้องของเราในวันนี้นะคะ ห้องของเราเป็นแบบสามห้องนอนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
ห้องดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะป๊าป๊ายัง
ขอบคุณค่ะที่จองห้องดีๆไว้หนูนะคะ
นี่ป๊าเป้ห้องดีไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เวลาเข้ามานะคะเขาก็จะมีให้ทำกิจกรรมนะคะของเด็กๆอยู่ในห้องนะคะ เอาไว้ต้อนรับเลยค่ะ และก็ห้องนะคะของเรานะคะจะเป็นสามห้องนอนใช่ไหมคะ ห้องวิวดีมากเห็นทะเลด้วยแล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยจ้า
สวยไหมยาย
แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนค่ะ โอ้ยน่ารักมากเด็กๆ มาดูดิมีกระต่ายอยู่บนห้องด้วย น่ารักมากเย้เบานะคะ น่ารัก อุ้ยอุ้ย ห้องนี้จะเป็นห้องที่เด็กนอน เดี๋ยวจะมีเตียงของเด็กด้วยนะคะ มีคอกด้วย แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบสองเตียงนอนนะคะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ห้องต่อไปนะคะ อันนี้ห้องน้ำของเมื่อกี้ที่เชื่อมกันใช่ไหม และใหญ่แค่ไหนมาดู ใหญ่แค่ไหนมาดู คุณอยู่กันยังไงนี่ใหญ่แค่ไหน และนี่คือห้องนอนสุดท้ายค่ะ ดีมากเลย อันนี้เป็นแบบเตียงใหญ่ เหมาะกับครอบครัวมาก เดี๋ยวคราวนี้นะคะ เราจะมารีวิวนะคะ ว่าเรามาพัทยาน่ะ เราไปทำอะไรกันบ้าง พาเด็กๆไปเที่ยวเล่นที่ไหนกันบ้างเผื่อครอบครัวไหนนะคะ อยากพาเด็กๆมาเที่ยวมากินอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ปาเป้บายบายแม่หน่อย ตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูโชว์อะไรคะ โลมาใครดีใจ เรามาลิบลี่นะคะ ยังไม่เคยพาเด็กๆมาลิบลี่เลยนะคะ ที่นี่ครั้งแรกนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีเป็นแบบบ้านผีเป็นแบบบิ Believe It or Not นะคะ พาไปดูของแปลกๆเดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆนะคะ เล่นเป็นเหมือนแบบยิงปืนแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงแต่ไม่มีผี แล้วก็พาเข้าลิบลี่แล้วเสร็จแล้วก็จะพาไปหลบเลเซอร์แล้วเดี๋ยวดูว่าเด็กๆจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
No one's sure if he's coming or going, including him.
ไม่มีความสามารถขั้นขั้นสูง เอา เฮ้ย เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้เราจะทำยังไง
หนูอยาก ตัว
อาเดอาเบอาโบอาเดกาโบกาโบกาโบ
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
Happy? Are you happy? ตรงนี้นะคะเป็นชั้น สิบเก้า นะคะ เป็น Exclusive Club นะคะ ที่เวลาทุกคนมาทานอาหารนะคะ ก็จะขึ้นมาชั้นนี้นะคะ วิวดีมากสวยมาก และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอาหารจะมีเยอะแค่ไหน คือกิ๊บอะตื่นสายนิดนึงเด็กๆอะมากินไปแล้วตอนเช้า เดี๋ยวกิ๊บจะพาไปดูนะคะว่าอาหารเขามีอะไรบ้าง คือบางทีนะคะ ถ้าคุณพักอยู่อีกตึกหนึ่งนะคะ มันจะมีนะคะ เวลาคนเยอะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยนะคะ จะมีการแยกสองตึกนะคะ ก็คือตึกคนที่พักตึกนี้ก็ทานตรงนี้ คนที่พักอีกตึกหนึ่งนะคะ ก็ทานที่ Beach Quarter นะคะ ไม่แออัดเลยค่ะ ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ คนก็จัดปริมาณกันที่พอดีพอดีนะคะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารายอาหารเป็นยังไงบ้าง รายอาหารน่ากินมาก
ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์แล้วนะคะ สวยมากๆเลย ค่ะที่นี่
Check out ไหมคะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบไหมคะต่อไปชอบไหมคะ
บ๊ายบายอามาลี
bye bye อามานี bye bye พี่ลิง bye bye วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะคะ เด็กๆก็สนุกมากเลยเดี๋ยวไว้เรามากันใหม่นะคะ
นี่หนูขอ เขียนชื่อตัวเองก่อนเขาให้เซ็นชื่อก่อน
เขาเซ็นไปแล้วค่ะนี่เขาแต่เราเช็คอินค่ะเซ็นชื่อเช็คอินนี้เราเสร็จหมดแล้ว เราก็เลยจะกลับกันแล้ว bye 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 พี่ลิง ไปค่ะ bye bye กันเลย bye bye พี่ลิง bye bye พี่ลิง Bye bye เด็กๆ คนไหนนะคะ ครอบครัวไหนนะคะ อยากมาเที่ยวพักผ่อนสนุกสนานนะคะ ก็มาที่นี่ได้นะคะอมรีพัทยาค่ะ บอกเลยว่าเด็กๆสนุกแน่นอนนะคะ มีอะไรให้เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ bye bye
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บนะ บ๊ายบาย